เวลาเราเดินเนี่ยมันจะเกิดไฟฟ้าสถิตถูกป่ะแต่คราวเนี้ย โอเคแหละบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยรองเท้าที่เราใส่เดินเนี่ยเดินเดินเดินอย่างเงี้ยมันเป็นยางนี่มันเป็นยางนี่ครับมันเป็นยางนี่ถูกป่ะ มันเป็นยางแล้วมันจะเกิดประจุไฟฟ้าได้ยังไงอย่างที่เราบอกไปแล้วว่า ฉนวนก็เกิดประจุไฟฟ้าสถิตได้นะครับโอเคคราวนี้เราลองมาเช็คดูนะนี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนี่ แสดงว่าเวลาเราเดินเนี่ย ประจุไฟฟ้าเนี่ย จะอยู่บนรองเท้าเนี่ยแหละเวลาเราเดินมันก็จะอยู่บนรองเท้า คราวนี้พอเราเดินไปอีกประจุไฟฟ้ามันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันอยู่บนรองเท้าไม่ได้ละมันเต็มละมันก็จะไหลขึ้นมาที่ไหนบนตัวเรามากองบนตัวเราตัวเราตัวเราโอ้เหนื่อยจริงๆดังนั้น อันนี้ฉนวนถูกต้องแต่ว่าประจุมันเยอะมากมันก็สามารถ ทะลุ <laughs> ไหลขึ้นมาบนตัวเราได้ร่างกายเราก็มีไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นโอเค